สวัสดีครับวันนี้เกษตรคิมหันนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ พี่ๆสมาชิกนะครับ ที่เลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับ มาดูหอยเชอรี่สีทองของเรานะครับ ว่า ในบ่อนี้ครับที่ผมเลี้ยงไว้ประมาณ หอยเดือนครึ่งนะครับ ก็จะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่า หอยเชอรี่สีทองนั้นครับ การขยายพันธุ์นะครับ หรือว่าการเจริญเติบโต ในการเลี้ยงในบ่อวงกลมหรือบ่อ พื้นที่ประมาณ 80 เซนนะครับ ก็สามารถนะครับขยายตัวและโตเร็วได้นะครับ ซึ่งนะครับเรา สามารถใช้นะครับที่ยึดเกาะให้เขาแล้วก็พืชผักตามธรรมชาตินะครับ นี่จะเห็นตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็รุ่นนี้รุ่นเล็กนะครับ อันนี้คือเอาลงพร้อมกันนะครับ แต่ว่านะครับ หอยเขาตัวใหญ่เพราะว่า การกินของเขาแตกต่างกันไปนะครับ บางตัวก็ ไม่ค่อยกินเท่าไหร่แต่บางตัวเขาจะกินเก่งก็จะเห็นนี่ครับ ทำให้หอยของเรานะครับโตเร็วนะครับ นี่รุ่นเดียวกันหมดเลยนะครับ แต่ส่วนมากก็จะ เท่าๆกันนะครับ ก็จะมีบางตัวที่ตัวใหญ่กว่านะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ นี่ ก็สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ครับ ที่อยากเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับ ก็ อยากเลี้ยงรุ่นนี้เลยนะครับ เป็นรุ่น1 เดือนเลย ก็มีนะครับที่ ฟาร์มเกษตรคิมหันนี้ครับ มี จัดจำหน่ายส่งแบ่งปันให้เพื่อนๆสมาชิกได้ทุกรุ่นเลยนะครับ ก็บางคนนะครับมือใหม่ไม่อยากจะเลี้ยงนะครับ ตั้งแต่การฟักไข่ไป เพราะว่ามัน ตัวเล็กแล้วก็ไม่สามารถที่จะ รู้ได้ว่าเรา เริ่มต้นยังไงหรือเราเลี้ยงยังไงนะครับอยากจะเลี้ยงตัว ประมาณ1 เดือนเลยนะครับ เกษตรคิมหันก็มีให้นะครับเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ที่อยากลองเลี้ยงดูนะครับ นี่นะครับ ให้ดูบริเวณรอบๆบ่อนะครับ นี่ครับจากนั้นมาดูน้ำนะครับ ดูน้ำนะครับ น้ำที่ผมเนี่ยนะครับ จะเป็นสีนี้นะครับ เพราะว่า ต้องบอกก่อนเลยครับว่าบ่อนี้เป็นบ่อใส่ดินนะครับ ผมเอาดินใส่นะครับ น้ำก็จะมีสีคล้ำนะครับ แต่ไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับ ไม่มีกลิ่นเหม็น ซึ่งทำให้หอยเรานั้นครับ อัตราการตายน้อยลงนะครับ น้อยมากเลยนะครับบ่อนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวหอยเยอะมากครับบ่อนี้ นี่นะครับ พืชผักก็เน่าเป็นธรรมดาครับ เดี๋ยวเราก็จะคัดแยกนะครับ ผักที่เน่าออกนะครับ เพื่อไม่ให้ทำให้ระบบน้ำของเขาเสียนะครับ นี่ครับ ให้ดูนะครับนี่เห็นหอยไหมครับ นี่สวยมากเลยนะครับ ก็นะครับ ฝากอีกรอบนึงก็แล้วกันครับสำหรับคนที่อยากเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับ คิดอยากได้อาชีพเสริมนะครับหรือว่าจะเอาเป็นอาชีพหลักนะครับในการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับ ก็ให้ศึกษาข้อมูลนะครับให้ดีนะครับแล้วก็ อย่าลงทุนมากนะครับให้ลงทุน ต่ำๆนะครับ ซึ่งมีอะไรนะครับ เราสามารถนะครับ นำมาเป็นภาชนะหรือว่านะครับ การที่เรานะครับซื้อหอยนะครับมานะครับให้ใช้ต้นทุนที่ต่ำที่สุดนะครับ อย่าลงทุนสูงนะครับเพราะว่าการที่เราเป็นมือใหม่นะครับ ถ้าเราเริ่มต้นที่สูงๆแล้วนะครับ เมื่อเราได้ผลลัพธ์ออกมาแล้วนะครับ เราก็จะต้องนะครับ จำหน่ายหรือแบ่งปันนะครับ สิ่งที่เราลงทุนไปในราคาที่สูงเพื่อเราที่จะได้ทุนคืนนะครับแต่ว่านะครับถ้าสมมุติว่าเรานะครับ ลงทุนที่ต่ำนะครับหรือเราไม่ได้ใช้ทุนเลยนะครับ การที่เราจะจำหน่ายแบ่งปันให้เพื่อนๆสมาชิกคนต่อไปที่เขาอยากเลี้ยงนะครับ ก็จะมีอัตราหรือต้นทุนที่ต่ำเหมือนเรานะครับ ก็ฝากถึงเพื่อนๆสมาชิกด้วยนะครับที่ อยากได้เป็นอาชีพเสริมหรือมือใหม่นะครับก็ให้คำนึงถึงครับเรื่องต้นทุนครับซึ่งตอนนี้ครับเป็นยุคโควิดนะครับ เราก็ save เรื่องการใช้จ่ายเราลงนะครับ สำหรับเกษตร คิมหันนี้ครับต้นทุนต่ำนะครับ เพื่อนๆสมาชิกที่อยากจะ แบ่งปันนะครับอยากได้นะครับก็ได้ในราคาที่ต่ำที่สุดนะครับ ให้ดูหอยบ่อนี้อีกบ่ออีกครั้งหนึ่งนี่ครับนี่ นะครับกลุ่มนี้ครับ ก็ถือว่านะครับ เป็นบ่อที่ แบ่งปันเพื่อนๆได้ทั้งบ่อเลยนะครับบ่อนี้นะครับ แล้วก็มีอีก หลายๆบ่อนะครับที่ ตอนนี้เกษตร คิมหันพร้อมทั้งทุกชุดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไข่หอยนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่นะครับไซส์คู่พ่อแม่พันธุ์นะครับที่ผมได้ถ่ายไปคลิปคุณก่อนนะครับพ่อแม่พันธุ์มันก็เยอะแล้วนะครับ ก็สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่นะครับ 098-219 ครับ4563นะครับเกษตร คิมหันก็จะ ได้ครับ จัดส่งให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับก็อย่าลืมนะครับ ไม่มีการโอนนะครับไม่มีการโอนนะครับเก็บปลายทางถึงหน้าบ้านของเพื่อนๆสมาชิกนั่นเลยนะครับ ของถึงจ่ายตังค์นะครับโอ้ ก็ต้องบอกว่าเกษตร คิมหันนี้ทำให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับมีความสะดวกสบายนะครับ ในการ ใช้จ่ายนะครับแล้วก็ ให้มั่นใจด้วยครับว่าเรานะครับ ให้มั่นใจกับลูกค้านะครับเราก็มั่นใจลูกค้าลูกค้าก็ต้องมั่นใจเราด้วยนะครับ เราเปิดเก็บบริการปลายทางเลยนะครับ ด้วยความแฟร์ทั้งสองฝ่ายนะครับ ก็สำหรับขอขอบคุณนะครับ คนที่นะครับดูคลิปแล้วนะครับ สนใจติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ ก็ขอขอบพระคุณด้วยครับที่อุดหนุนกันนะครับ แล้วก็ ให้เพื่อนสมาชิกได้เป็นอาชีพเสริมต่อไปนะครับ ก็ให้เฮงๆเหมือนกันครับ นี่นะครับให้ดูหอยช่วงหนึ่งครับ สวยมากนะครับนี่ ดูเขาจะมีหนวดนะครับ หนวด สีทองทองนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เกษตรคิมหันก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ